สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมุนตามโลกในช่วงรายการ WordSquare วันนี้เราจะมาดูสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งให้ความสำคัญมากนะครับ นั่นคือการกล่าวคำว่าขอบคุณ คุณจะสังเกตว่าพ่อแม่ฝรั่งเวลาสอนลูกๆเนี่ยเขาจะบอกลูกเสมอว่า อย่าลืมนะ Don't forget to say please and thank you นะครับ อย่าลืมกล่าวคำว่าโปรดนะ please คือโปรด
Please, Mister Please.
แล้วก็ thank you คือขอบคุณ
Thank you, baby. Thank you, baby.
ครับเราเคยไปดูคำว่า please มาแล้วนะครับ วันนี้จะขอแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักวิธีการกล่าวคำว่าขอบคุณวิธีต่างๆกัน วิธีที่ง่ายที่สุดที่ท่านผู้ชมทุกคนก็คงจะทราบอยู่แล้วก็คือคำว่า thank you นะครับ thank กับ you นะครับรวมกันเป็น thank you เพราะว่ามีตัว k ข้างหลังคำว่า thank นะฮะก็เลยเชื่อมโยงไปเป็น liaison นะฮะคำว่า thank you แต่ก็มีวิธีอื่นอีกซึ่งสามารถจะใช้ได้นะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ thanks เป็นคำเดียวคำง่ายๆ
Thanks for the memory.
เป็นคล้ายๆกับคำว่าขอบใจนะครับ thanks ถ้าจะพูดมากกว่า thanks ก็เป็น many thanks หรือ thanks a lot thanks a million ก็ได้เหมือนกันนะครับ thanks a lot ขอบใจมาก thanks a million ขอบใจเป็นล้านๆนะครับแล้วก็มีวิธีการกล่าวขอบคุณที่เป็นทางการอื่นๆอีกนะครับ เช่นคำว่า appreciate เนี่ยซึ่งใช้แทน thank ไม่ได้ แต่ว่ามีวิธีใช้ของมันเอง เช่น สมมติว่ามีคนทำอะไรให้คุณบางอย่าง เช่นเขาอาจจะมาช่วยคุณเข็นรถหรืออะไรสักอย่างนะฮะ คุณก็อาจจะบอกว่า I really appreciate what you did for us. I really appreciate what you did for us แปลว่าผมรู้สึกขอบคุณจริงๆสำหรับสิ่งที่คุณทำให้กับเรานะครับ แต่คุณไม่จำเป็นต้องใช้คำว่า appreciate แบบยาวๆอย่างนั้นก็ได้ สามารถจะใช้แบบวิธีสั้นๆก็ได้นะครับ เช่นเขามาช่วยคุณเข็นรถ คุณก็อาจจะขอบคุณเขาอย่างไม่เป็นทางการนะฮะ อย่างภาษาพูดเนี่ยก็บอกบอกว่า thanks uh, I really appreciate it. I really appreciate it นะฮะเร็วๆก็เป็น I really appreciate it นะครับ appreciate it นะไม่ใช่ appreciate คำเดียวนะครับ แล้วก็มันมีวิธีอื่นอีกที่จะใช้ appreciate ได้ในวิธีที่ทางการมากกว่านั้น ทางการเต็มๆที่เลยก็คือทำนองนี้นะฮะ I wish to express my appreciation for your attendance at today's conference นะฮะแปลว่าผมอยากจะแสดงความรู้สึกขอบคุณสำหรับที่คุณเข้ามาร่วมประชุมในวันนี้ ครับลองทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการกล่าวขอบคุณอย่างไม่เป็นทางการที่สุด เช่น thanks thanks a million thanks a lot I appreciate it นะครับ หรืออย่างเป็นทางการหน่อย thank you หรือ thank you very much นะครับ ถ้าเป็นทางการจริง ๆ นี่ก็อาจจะบอกว่า I wish to express my appreciation for all you've done for us นะครับ ก็เป็นวิธีกล่าวที่ทางการ ซึ่งคุณคงจะไม่ค่อยเห็นการใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ แต่ครั้งหน้าเราก็จะมาดูวิธีการกล่าวคำว่าขอบคุณต่อไปในวิธีอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ